วัสดีครับผมมารีวิว
ขนม
ขนม
พุดดิ้ง
พุดดิ้งครีมนมสดนะครับ
อืม
นี่
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่เซเว่นเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย
นะ
แกะ เออ
มันรสชาติเป็นไงนะอธิบายเพื่อนมันนุ่มมันอะไร
รสชาติมันนุ่มมากเลยครับมันนุ่มมาก
อ่ะกินก่อนสิ
นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้า อืมอร่อยมากเลยครับ ผม พุดดิ้งครีมนมสด ทุกคนซื้อมากินนะครับอร่อยมากเลย
เอาตักเข้าไปใกล้ๆกล้องให้เพื่อนดู
อืมก็อร่อย
เอาไว้ให้เพื่อนดูครีมมัน
แต่ว่าผมก็ได้เดือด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  ครับ ผมชอบมาก ขอส่งกันที่ไหน
ตักคำใหญ่ให้เพื่อนดู
อร่อย อร่อย อืม อร่อยมากเลยครับ อืม นี่เขาต้องเอาแบบนี้ ทาครีม แล้วก็ตักกิน ตักไม่ค่อยเป็นอ่ะโอ้โห โอ้ยกินไปเลยโอ้ยอีกแล้ว ไอ้เจ้าครีมนะ ทำมากใช่ไหมเออไอ้เจ้าครีมทำมากอืม หืมอร่อย ทุกคนไปซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมาก ทุกคนกินแล้วทุกคนก็ชอบ แต่
อร่อยจริงเหรอลูกอร่อยจริงเหรอ ใช่ไหม อร่อยไหมลูกว่า
อร่อยมาก
อืม
มากมาก
อืม
ทุกคนไปซื้อทุกวันเลยอร่อยมากเลย ขายที่เซเว่น ถูกหรือไม่ถูก
สามสิบกว่าบาทครับ
สามสิบกว่าบาท
อืมเนี่ยเป็นเนี่ย
แพงไหม
เหมือนนมฮอกไกโดไหม
แพงไหมแพงไหมแพงไหม
เหมือนนมฮอกไกโดไหม
เหมือนนมฮอกไกโดครับ
กินแป้งมันด้วยข้างบน
สะดุ้งเลย
มันยังไม่เฉาะลงไปลูก
นี่ครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆนะให้เพื่อนไปซื้อกินแบบ
บ๊ายบายครับ
เพื่อน นี่ไปซื้อกิน
อย่าลืมกดไลค์ช่อง
ฟูจิโช แชนแนล
ฟูจิโช แชนแนล กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดกดปุ่ม